ำหนักเบาครับ ถูกครับ แล้วก็มีข้อดีอีกเต็มไปหมดเลยตอนนี้ที่พี่ครับ
การระบายความร้อนที่ดีกว่า
ระบายความร้อนที่ดีกว่าครับมีใครมาช่วยผมแจก <laughs> มีระบายความร้อนที่ดีกว่า อันนี้เฮียอ่ะโอ๊ยขอบคุณพี่บี้ครับ พี่บี้ช่วยแจกเหรอ แลกเปลี่ยนระบายความร้อนได้ดีกว่า การเดินน้ำยาดีกว่าครับ ดีกว่ายังไงเดี๋ยวนี่ที่โรงงานผมมาแล้วเนี่ยแกงโรงงานสุดเทพของผมเดี๋ยวเขาจะพาไปดู แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลง detail แต่ผมวันนี้ผมเอาภาพกับที่ผมพอจะผ่าได้มาให้ดูก่อนนะครับโอเค ไปกันแบบเร็วๆก็คือที่พี่พูดมาถูกหมดเลย และมันคือเทรนด์ที่ยังไงเราก็ต้องไปที่คิดว่า50 ปีทองแดงยังอยู่บนโลกนี้นะมันก็อาจจะยังอยู่แหละแต่มันก็จะไม่แทบจะไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมนี้แล้วมั้งนะครับเพราะว่าอะไรทองแดงตอนนี้โลเท่าไหร่ครับวงพาณิชย์รับซื้อโลเท่าไหร่เราถึงแอบออกสายไฟขายกันนะครับใครหัวเราะแสดงว่าเป็นของนะครับ โลเท่าไหร่วงพาณิชย์รับซื้อทองแดง อย่าไปบอกใครเขาประมาณนั้นนะครับเคยขึ้น peak ช่วงโควิดโลละ300อลูมิเนียมโลเท่าไหร่ครับ
30 บาท
ประมาณนั้นนะครับถูกกันแทบตายนะครับได้เป็นกระสอบเดี๋ยวเอาไปตั้งนะครับได้มา300นะครับเก็บใส่กระเป๋าไปกินข้าวกินเบียร์ดีกว่านะครับผมสุดท้ายสิ่งที่ผมจะบอกคืออลูมิเนียมเป็นสิ่งที่ไปแล้ว turn กลับอยู่เรื่อยๆทองแดงไปแล้วไม่กลับครับมันหายเข้าไปในระบบเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันก็หายากขึ้นทุกวันนี้เราจะแพงกว่าทองหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเป็นเทรนด์ที่เราจะต้องไปเฉยๆไม่ใช่แบรนด์ผมแบรนด์เดียวทุกแบรนด์ต้องไปนะครับแต่ว่าเข้าใจพอลูกค้าบอกเจออลูมิเนียมก็โดดถอยหลัง1ก้าวเราก็เลยต้องเอาทองแดงเข้ามาในระบบทองแดงของเราก็ยังมีครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับแต่เราอยากให้ลูกค้าเปลี่ยน mindset ว่าจะช้าจะเร็วยังไงคุณก็ต้องเจอรถยนต์ใช้แผงอะไรครับรถยนต์แผงหม้อน้ำอลูมิเนียมครับแผงแอร์ครับ ก็อลูมิเนียมไม่เห็นมีทองแดงสักอันนะครับแต่มันมีเรื่อง capacity โอเคในห้องโดยสารมันแค่นี้นะครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้ตรงนั้นค่อยมาลง detail กันในยามว่างนะครับเวลาผมจะหมดแล้ว เรา ก็เลยอลูมิเนียมมันหล่อขึ้นรูปได้เราเลยทำเป็นหล่อเป็นไปอย่างนี้ครับแล้วให้มันวิ่งไปพร้อมกันหมดเลยครับ parallel วิ่งไปเป็นแบบคู่ขนานทั้งหมดเลย พร้อมกันกี่ฟินครับใครรับใครตอบตัวเลขถูกต้องผมให้อะไรอ่ะไม่มีแล้วหมด <laughs> ไม่มีใครรับหรอกเนี่ยมันวิ่งหมดเนี่ยเป็นร้อยเส้นอ่ะมันวิ่งไปพร้อมกันเลยมันวิ่งไปพร้อมกันทั้งหมดผ่านรูๆพวกเนี้ยผมนิยามขึ้นเองว่า floodway เหมือนตอนที่น้ำท่วมแล้วเขากักน้ำแล้วให้ไหลไปทาง floodway อย่างเงี้ยมันวิ่งไปเป็นแบบคู่ขนานครับวิ่งไปพร้อมกันเพราะมันน้ำยามันวิ่งลงไปครับแล้วมันวิ่งไปพร้อมกันหมดเลยเรามาดูทองแดงกันครับทองแดงวิ่งยังไงครับน้ำยา มาเดินอย่างเงี้ยกว่าจะเต็มระบบถูกครับถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวไหนเดินน้ำยาดีกว่าครับ ที่ตอบได้แล้วนะน้ำหนักเบาแลกเปลี่ยนความร้อนได้ดีกว่า เดินน้ำยาดีกว่า เสร็จทีนี้เรามาเจอ pain point ที่เราบอกว่ามันรั่วอ่ะโอเคอย่างที่ผมบอกทุกแบรนด์หลายๆแบรนด์ก็รั่วในช่วงแรกนะครับเพียงแต่ช่วงนั้นเราขายเยอะจริงๆนะครับเราก็เลย เจอสาเหตุผมไปโรงงานเลยนะแล้วเราก็ไปเจอสาเหตุกันแล้วเขาก็เลยบอกว่าช่วงแรกมันพ่นว่ะอ่ะอันนี้ผมแอบมาคุยให้พี่ฟังแต่ตอนนี้เป็นชุบนะครับแล้วเป็นชุบมาหลายปีแล้วด้วยเราใช้เป็นชุบครับโดยใช้ที่เรียกว่าโครเมียมกับเซอร์โครเมียมสารนี้เป็นแค่เฉพาะเราที่เจอเราก็เลยสร้างชื่อหนึ่งขึ้นมาว่าดูลาฟินความจริงไม่รู้ช่วงบ่ายช่วงนี้วันนี้เขาเอาสารตัวนั้นมาให้ทดลองด้วยหรือเปล่านะอันนั้นคือดีมากๆเลยเราเล่นกันอยู่ที่ออฟฟิศเราเคลือบมาที่ 3-4 ไมครอนครับ ประมาณ3ไมครอนกว่าๆเคลมว่าทนทานได้ประมาณ12 ปีโดยประมาณนะครับเราผ่านการ12 ปี test จากอะไรวะ test จากสิ่งนี้ครับ test จากสิ่งนี้ครับ ขออภัยครับ test จากสิ่งนี้ครับ เราเอาไปเข้า SWAA หรือว่า Sea Water Acid Test ในโรงงานห้ามถ่ายจ้ะ <laughs> ขอโทษครับเป็นเครื่องสำหรับโรงงานเลยนะอันนี้ผมไปโอ้โหผมจะขอ legal ได้แทบตายกว่าจะเอามาให้พี่ๆดูได้เนี่ยอันเนี้ยผ่านแล้วผ่านอีกไม่รู้ต้องกี่ชั้นนะครับหน้านี้นะครับก็คือเราแผงนะครับอลูมิเนียมที่ผ่านการชุบดูราฟินเสร็จแล้วเอาไปเข้าเครื่องซีสเปรย์เกลือเป็นเวลาครับ90 วันครับเทียบเท่าการใช้งาน12 ปีครับ โอเค90 วันหรือภาพไหม90 วันแต่เทียบเท่า12 ปี ที่ยังงงๆอยู่มันเท่ากันยังไงวะ เราขาดน้ำได้กี่วันครับ ร่างกายเราขาดน้ำได้กี่วัน3 วันโดยประมาณ ใครรู้จักแบร์กิวบ้างใครเคยดูสารคดีแบร์กิวบ้างโอ้แม่สาวน้อย วันนี้เรามาอยู่นะครับอันนี้ก็ทดสอบของเราถ้าเกิดไม่เคลือบดูราฟินครับทองแดงก็เกิดสนิมเขียวเราก็เคลือบเหมือนกันเราก็เลยเอาดูราฟินเคลือบไปบนทองแดงด้วยเพราะเราจะมีทองแดงขายอลูก็ขายนะครับขายทั้งสองอย่างแต่เราเอาสารตัวที่เราเจอเนี่ยเคลือบบนทองแดงด้วยไม่รู้เขาจะมีเอามาให้ test ในวันนี้นะถ้าเกิดไปแช่มากๆจะเป็นสนิมเขียวครับเนาะเพราะสนิมเขียวมันทำ oxidize บนทองแดงเนาะโอเคประมาณนี้ตัวนี้ก็เคลือบครับ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเรื่องแลกเปลี่ยนความร้อน หน้าสัมผัสมากกว่าหมายถึงนำความร้อนได้ดีกว่าครับหน้าสัมผัสน้อยกว่าหมายถึงนำความร้อนได้แย่กว่าครับเราก็แอบเคลมบางๆว่าทองแดงยังไงก็ยังระบายความร้อนเหมือนที่เฮียท่านนั้นพูดเนาะ นะครับว่ายังไงอลูก็ยังมีนัยยะว่าแลกเปลี่ยนความร้อนได้ดีกว่านะครับเดินน้ำยาดีกว่านะครับน้ำหนักเบากว่า blah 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 แต่ก็ไม่ใช่บอกว่าทองแดงมันทำความเย็นไม่ได้มันก็ยังได้แหละแต่ว่ามันก็คือ นวัตกรรมใหม่ที่เราควรจะต้องไปแค่นั้นเองครับทุกแบรนด์เขาเข้าใจแล้วเขาก็แค่พัฒนาอลูมิเนียมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่ลองคิดอลูมิเนียมอีก20 ปีจะเป็นยังไงพี่ลองคิดดูดินะครับโอเคนะไปต่ออันนี้จบไปแล้วนะ จบ